สวัสดีครับเพื่อนๆผมบาสนะครับผมอ่าอันนี้นะผมเราอยู่กันในคลิป วิธีการจัมตัว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กิจคลาสสี่นะครับผมก็เริ่มต้นด้วยการสร้างตัวละครกันเลยเนาะไป นะครับผมอันนี้ตัวละครผมนะ เป็น ผมเนี่ยตั้งใจที่จะฟาร์มมานี่นะครับผิดผมตั้งใจผมต้องการที่จะจัมเป็นอาชีพ sorcerer นะก็ รับ วี ไอ พี วันมานะครับผมไปลุยกันเลย ก็เป็นวิธีการแบบปกติเลยนะในการสร้างตัวละครนะผม quest ตรงนี้เพื่อนๆจะทำหรือไม่ทำเนี่ยก็ได้นะมันมันมันค่าเท่ากันนะครับ แต่ว่าก็ทำสักหน่อยแล้วกัน <laughs> เพื่อมีของรางวัลอะไรเพิ่มเติม โอเคก็ ให้มันเขาจะ เขาจะให้เราตีโปลิงสองตัวนะก็ตีโปลิงมาสองตัวนะครับ โอเคครับผมเมื่อเพื่อนๆตีโปลิงสองตัวครบเสร็จแล้วนะครับผมคุยกับกาลาสีนะครับก็จะถูกวาไปที่เมืองอิสรูดนั่นเองนะครับโอ้ไม่สิเราเดินวาไปเข้าไปเองนะ โอเค เมื่อเพื่อนๆอ่าวาไปที่เมืองอิสรูดนะครับผมแนะนำนะผมพุ่งตรงไปหายักษ์จินนี่ก่อนเลยนะครับยักษ์จินนี่ก็จะอยู่ตำแหน่งนี้นะครับผมของเมือง อิสรูดนะครับก็ กดที่ไปกดที่เมลเนาะจดหมายนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของ อ่า pre-regis เนาะสำหรับคนที่ลงทะเบียน pre-regis เอาไว้นะครับผม ก็จะเป็นในส่วนของ pre-regis gift box สองเหรออ๋อน่าจะเป็นเกี่ยวกับการที่จำนวนการลงทะเบียนเนาะ เรามี royalty นะผมอ่าถ้างั้นเรากดรับมาหมดเลยกันนะครับ โอเคเมื่อเรารับมาหมดแล้วนะครับผมเราก็จะได้ในส่วนของ กล่องอันนี้มานะครับ booster booster นะผมเป็น support pre-regis นะครับผมอันนี้เป็นไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการ jumper เลยนะก็สำหรับคนที่ลงทะเบียนได้เนี่ยก็จะมีตรงนี้เสริมเข้ามาด้วยนี่นะครับแล้วก็นอกจากจะที่จะได้พวก buff พิเศษแล้วนะครับเราจะได้สิ่งนี้มานะครับ เอ๊ะ อยู่ไหนนะ อันนี้ครบหนึ่งแสนครบสองแสนโอ้มันอยู่ในกล่องนี้นะเพื่อนๆทุกคนครับ ซึ่งเราจะต้องเปิดเลยใช่ไหมโอเค ซึ่งตอนนี้เรามาดูกันที่น้ำหนักก่อนนะน้ำหนักของเราอยู่ที่ห้าสิบห้าเนาะเพราะน้ำหนักมันเกินแล้วมันจะเปลี่ยนอาชีพไม่ได้เนาะ กดเปิดปุ๊บโอเคน้ำหนักของเราเนี่ยอยู่ที่เจ็ดแปดสี่ก็ยังสามารถแบกของได้อยู่นะแล้วก็ก็จะได้สิ่งนี้มานะครับ อ่าโฟกัสนะ Celebrate Ticket นะครับ ซึ่งสิ่งแรกที่เราจะทำเนี่ย เอ้ยทำไม่ได้สิ เพราะว่าถ้าเราจะฝากคลังได้เนี่ย มันต้อง job หกเลยเนาะ ถ้างั้นเราจะจัมตัวละครกันเลยแล้วกันนะครับผม เพราะว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปสอนการจัมตัวละครเนาะ โอเค เราก็คุยกับยักษ์จินนี่นะครับ ย้ำอีกครั้งนะผม อย่ากด enter รัวๆนะครับ ค่อยๆดูนะ กดไปเรื่อยๆนะผม เนี่ยพอเรามีใบเนี่ย เราจะคุยกับยักษ์จินนี่ได้ ก็จะมีสองอย่างให้เลือกเนาะ ก็คือมีอ่ามีเลือกตอนแรกมีเลือกใช้งานก่อน แล้วข้อที่สองเนี่ยเป็นสำหรับพวกเอ่อกองสองร้อยเนาะ แล้วก็สำหรับตัวละครสามร้อยนี่น่าจะมารับตอนตรงนี้มั้งใช่ไหมถ้างั้นเราใช้แรกไปก่อนเพราะว่าเรามาใช้บัตรนี้นะครับ โอเค ก็จะมีสองทางเลือกนะครับ ระหว่างจำร้อยเจ็ดสิบห้ากับแรกเป็น Special Booster Pack สองร้อย ซึ่งตัวละครที่จะสามารถมารับตรงนี้ได้นะครับ มีเงื่อนไขสำคัญก็คือ ต้องเป็นตัวละครคลาสสี่แล้วเท่านั้นนะครับ ถึงจะสามารถรับตรงนี้ได้นะครับ อ่ะ แต่ว่าเราจะมาจำร้อยเจ็ดสิบห้ากันเนาะเราก็เลือก jumping ร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ ช่วยค่าด้วยนะครับผม โอ้ แม้ว่าเราจะมีแค่สอง job แต่เราก็ต้องจับอยู่ดีนะ <laughs> อ่ะ โอเค คุยกับยักษ์จริงนี้อีกรอบหนึ่งนะผม กดใช้งานเนาะ เลือก jumper ร้อยเจ็ดสิบห้านะผม โอ้ เพื่อนๆครับ เราเจอปัญหาแล้ว มันบอกว่าตัวละครของเราเนี่ย น้ำหนักจะต้องไม่เกินห้าร้อยนะครับ นี่นะครับ แต่ปัญหาคือ ไอ้กล่องที่เราเปิดเพื่อเอาใบเนี้ย มันใช้ยา buff มันด้วยครับ ทำไงล่ะครับทีนี้ แล้วก็ไม่มีในส่วนของอันนี้ให้ด้วยนะครับ ก็คือใบคาฟ้าครับ อ่ะทีนี้ทำไงกันล่ะครับ ก็ต้องน่าจะต้องไปเก็บ job ครับ อ่ะถ้างั้นเราก็จะไปเก็บ job กันนะผม เพื่อเปิดคลังให้ได้นะครับ สิ่งแรกที่เพื่อนๆต้องทำนะ ไป มีใบ เอ บี ใช่ไหมอ่ะลุยเลยนะครับ เราต้องไปเก็บ job กันก่อนนะครับ ให้ตายเถอะ ในรอบของครบรอบกิจสี่ปีนะครับ จี จี ที เนี่ยเขาเขาใจดีเนาะเขาแจกใบคาฟ้าให้นะครับ แต่รอบนี้เขาไม่ได้แจกนะครับ ฉะนั้นเราต้องเก็บ job ก่อนนะครับ ก็มีสองทางเลือกนะหนึ่งก็คือเดิน quest สองนะครับผมก็มาตีมอนเนาะ ซึ่งเอ่อเราจะฝากขังได้เนี่ยต้อง job ต้อง up skill level หกก็คือ job เจ็ดนะครับ แต่ตัวนี้เซิร์ฟเวอร์คูณอยู่สามร้อยสิบนะ น่าจะแป๊บเดียวเลย โอเค เราจะ up level หกนะครับผม เพื่อที่จะฝากคลังในส่วนของไอ้พวกของยา buff ต่างๆเนาะ เนี่ย พวกนี้ทั้งหลายเลยนะผมที่มันหนักๆเนี่ย ค่าเปิดคลังห้าสิบเซนนี้โอ้ ตายแล้วเราจะต้องหาเงินด้วยนะครับเนี่ย แป๊บหนึ่งเราต้องไปหาเงินด้วยนะเพราะการเปิดคลังเนี่ยต้องเสียห้าสิบเซนีด้วยนะครับ โอ้แต่มีขยะเยอะแยะเลย อ่ะเก็บไปได้สักอย่างหนึ่งให้ตายเถอะ เอ้ยจะเก็บขยะไม่ใช่จะตีบอล โอเค อ่ะ ผมคิดว่าน่าจะขายได้ห้าสิบเซนีอยู่นะ อ่ะทีนี้เรากลับไปจับกันต่อ แต่ตอนนี้จ็อบเราเอ่อมันจ็อบเก้าเอ้ยจ็อบแปดแล้วนะ <laughs> แต่ว่านั่นไม่ใช่ประเด็นสำคัญนะครับ อ่ะ เราเอาของนะครับผมในตัวที่เราได้มาเนี่ย เอาไปใส่ในคลังนะครับหรือง่ายที่สุดนะเพื่อนๆครับผมกดขาย เอ บี ซี เว้ยถ้าไม่เสียดายนะ ถ้าไม่เสียดายนะครับกดขาย เอ บี ซี ให้หมดเลยครับ โอเค แล้วก็เปิดคลังนะครับ เอาของใส่เข้าไปในคลัง โอเคตอนนี้น้ำหนักเราสี่ร้อยห้าสิบสองแล้วนะครับ แล้วเราก็มีเงินในการเปิดคลังมาเรียบร้อยแล้วนะเราจะมาจำกันต่อนะครับ อ่ะคุยกับพี่ยักษ์จินนี่นะครับ อ่ะ อ่ะตรงนี้สำคัญเนาะอย่ากดรัวๆนะพอเพื่อนๆผ่านเงื่อนไขแล้วนะครับผมนะครับผมก็คือน้ำหนักไม่เกินห้าสิบผู้ผิดน้ำหนักไม่เกินห้าร้อยนะครับ เพื่อนๆก็ต้องใจเย็นๆนะหลังจากนั้นนะอย่าเพิ่งกดเร็วนะครับผมซึ่งอาชีพที่ผมจะเลือกจำนะคือ sorcerer เนาะงั้นเดี๋ยวผมจะจำ sorcerer เลยแล้วกันนะครับผมไป โอเค ที่เหลือนะก็จะเป็นการจำอย่างที่เพื่อนๆเคยจำมาก่อนแต่ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆไม่เคยจำมาก่อนเลยเนี่ยเมื่อเพื่อนๆเลือกอาชีพแล้วนะครับเพื่อนๆจะกลายเป็น High Novice Level เก้าสิบเก้า นะครับผม job สิบทีนี้ก็จะเป็นในช่วงของการอัพ skill เนาะ แล้วก็จะอัพ skill ตอนเป็น Novice นะคือ basic นะครับผม basic skill level เก้าเนาะเมื่ออัพเสร็จแล้วนะครับผมคุยกับพี่ยักษ์จินนี้อีกรอบนะครับ เพื่อที่จะเข้าไปที่เดิมเนาะคือ Jumper หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเนี่ย Jumping สิไม่ใช่ Jumper นะครับผมเราก็จะกลายเป็นอาชีพ High Mage ที่มี job ห้าสิบนะครับเราก็ต้องอัพ skill นะครับ โอเค เมื่อเพื่อนๆอัพ point skill ของอาชีพ High Mage เรียบร้อยแล้วนะครับผม เพื่อนๆก็คุยกับพี่ยักษ์จินนี่เลือกข้อเดิมนะครับผม ไปเรื่อยๆเลยนะผม เราก็จะกลายเป็นอาชีพ Processor หรือว่า Scholar นะครับ หรือว่า High Class ที่เพื่อนๆเลือกเล่นกันนั่นเองนะครับ ทีนี้ก็เหมือนเดิมเลยครับ อัพ skill ที่เราต้องใช้นะครับ ก็ หกสิบเก้า point ครับ ผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆเล่นอาชีพอะไรสายอะไรเนาะ ก็จำลองมาก่อนก็ดีเหมือนกันนะครับ มันถึงหน้างานจะได้อ่าไม่อัพผิดเนาะ แต่ว่าแต่ว่าช่วงนี้นะผมเขามีกิจกรรมรี skill อยู่นะ ก็ไปรีกันได้นะครับผม โอเค ประมาณนี้ อ่ะ เรียบร้อยนะผม เราก็จะคุยกับพี่ยักษ์จินนี่อีกทีนึงครับผม ทีนี้เราก็จะกลายเป็น คลาสสาม sorcerer อย่างที่เราเลือกไว้แล้วนะครับ โอเค แล้วเรานะครับผมต้องคุยอีกทีนะครับผมเพื่อปิดงานนะครับผมก็คือ ร้อยเจ็ดสิบห้านี่นะครับ ตอนนี้เราเป็นเอ่อ sorcerer แล้วนะครับ เลเวล เก้าสิบเก้า job ห้าสิบ เนาะ เราจะคุยกับพี่ยักษ์จินนี่อีกทีนะครับผม อ่า เรียบร้อยนะครับ ร้อยเจ็ดสิบห้า แล้วนะครับผม อย่างที่เรา ตั้งใจไว้นะครับผม ก็ประมาณนี้นะผมวิธีการจัมตัว ร้อยเจ็ดสิบห้า กิจคลาสสี่นะครับผม ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่แวะเข้ามารับชมกันมากๆเลยนะครับผม ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ